เอาพี่น้องมื้อนี้ให้หลานสาวตำหมกถั่วให้กิน ให้หลานปานินตำหมกถั่วให้กินมื้อนี้ เคยตำอยู่บ่ล่ะ
เอ้ยสิบ่เคยตำบักถั่ว
ว่าดีๆได้มื้อนี้ ให้หลานตำหมกถั่วให้กินเพิ่นกินข้าวแล้วแล้วพี่น้อง ผู้ที่ให้หลานตำให้แล้วก็มีอันนี้เนาะ นี่พี่น้อง สิว่าข้าวหุงบ่แม่นเด้ ขาหมูเนาะ มีพี่น้องเพิ่นมาแต่ปักเซ่เพิ่นเอามาฝากเนาะ เพิ่นว่าบ่อยากให้ออกสื่อก็เลยบอกเนาะ ขาหมูพี่น้องขาหมู หมูอ่างหมูอ่าง มองไว้ก็คักเลยมองเขา เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเสียงเรียนตอนนี้ร้านปานินกำลังตำให้
เอาหมุนบ่ได้เนาะ
ตับเข้าตาว่าบ่ได้ด้วย ระหว่างทาตั้มทาร้านตั้มให้พี่น้องเดี๋ยวไปหาเก็บมะเขือมา หาขี้นกก่อนนะ มาเก็บมะเขืออยู่สวนนี่พี่น้อง มะขะก็ หาขี้นก ฮะ บ่พ่อเลยมะเขือ เดี๋ยวจะมาหานี่ โอ้พี่น้องหลังจากร้านแตงพระเข่าให้แล้วเนาะ มากินกันไหม ยาววันนี้ มีไผกินน้ำบ่เนี่ย แม่กับใครอยู่ได้ เอาสบายดีพี่น้องมามากินข้าว มานี่ มานั่งพี่ มานั่งเป็นหมู่เนี่ยเว้ย
นี่จะนะ
หมู่บักลายบ่กินอ้ายนั่นนั่งผู้เดียวดิปนินนี่ก็ใส่เสื้อบอลอย่างนี้ปนินอย่างลิเวอร์พูล เนี่ยนี่กินนี่ กินน้ำเว้ย
มันบ่อยาก
โอ้ หง หงอะไรลุงมือที่หง แม่นบ่
โซ่อะไร
ส้มบ่
บอกว่าอีส่งอะไร
ปนินลดหุ่นเล่นน้องก้านอยู่แล้ว
ไอ้
ไม่เอามา มันก็เป็นระดับเนาะ
ให้ปุ๊บปุ๊บปะมาสิ
ไข่น้ำเกม
โอเค
เล่นเกม
นี่ว่าจะกินยาตัวนี้
อืม
เฮ้ย มันรุ่งเลย บ่เมื่อยบ่มึน
เป็นโมเลย
มันไม่ได้อยู่
ไม่แบบ
ห้ามเติม
ก๋วยเห็นจะกินหัวก็บ่อยากนะ เฮ้ยมันจะกินบ่แซ่บข่อยมัน
เอ็ม
กล้วยแหว่
เบิ้งกว่าซีนเบิ้งรสชาติมันยังไง
ไปเจดอย
อืม
กินเดี๋ยวนี้
เออบ่สิที่มึง
เฮ้ย
เป็นหยัง
ปีใหม่ก็สิกินไหน
อ๋อ
ย่างหรือบ่ได้อีหล่ะ
อยู่บ่
ไม่เบื่อ
อิหยังล่ะ มันล่มบ่
ปีใหม่ ปีใหม่ก็
กู
ไผออกลมบ่ย่าง
กูตั้งเป้าไว้เด้อผู้ใหญ่พัง ปกติก็บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์พี่น้อง
ก็ไปดู
กูตั้งเป้าไว้แต่วันที่สิบสามสิบสี่หมายบก พอสิบแปดมันกินของมึงเลย แล้วก็เป็นคืนเลย
ผม
ว้า
หืม สิไปปากเซ็ตแล้วก็สิไปตาดเลาะ แล้วก็แม่นไปนะกลางคืนเนี่ยมันจะไปห่านแววมานี่หรือว่าอิหยังต่างๆเนี่ย ไปบ่ ฮะ
ก็ดีนะ
ว่าใจก็ จะเป็นผู้สาว
ผู้สาวอยากเป็นผู้สาว
โอ้ยก็จะว่าเบิ้งก็จะว่าโอ้ยผัวเจะเขามาเบิ้งนี่เด้อสองนี่
อยากเป็นผู้สาว
มีผัวก็ไปได้นะเป็นหยังไปม่วนเนาะ
ไปว่าอันนั้นไปทางนั่งนะแต่ก็สายไปนำ
เนาะ
อืม
อันนี้น้ำก็ใส่นะแนวเนี่ยมึง
ใช่ยัง แนวดีนะคะ
อ่ามันล่างเลย
แต่ก็นั่งทางนั่งแต่ก็สาดโอ้ยสิได้แล้วเป็นจังซี่โอ้ย
อืม
สิไปเด้อไอ้เพื่อนกัน
ไปจองในรถด้วย
เดี๋ยวเจ้าอยาก
แกงกระต่ายแล้วก็เห็นเป็นตูบเป็นตูบเนาะ
ไปจักมุก
แกงกระตายก็สิไป
ว่าเสื้อหมูเคี้ยวจักไปแกงกระต่าย
รู้จักไหมบ่มันง่ายบ่
ง่ายมันสิง่ายอยู่บ่ทางเขาก็ดีอยู่จังว่า
ทางแดง
ให้ทางแหน่บ่
อืม
หอยไปพี่หอยไปแต่ก็จังบ่ง่ายเนาะ
แกกันตายกับเมื่อตาเตียว
จักก็แกงกระต่าย ฮะ
เมื่อตาเตียว
เป็นว่า
ก็เปรี้ยวนะ
อืมแต่ว่ามันอันนั้นนะมันเป็นเด็กเข้าไปเป็นตูบคือจังเขาถ่ายลงสตอรี่
อืมอืม
ตะมวนนั้นมีแต่คนใหม่
วันที่สี่ไหลสดในเพจปู่
แก่กันตาย
โอ้ มันที่ใส่บุญหมานจ้ะ
มียังไงมียังไง
คุณประจำปี
ไม่เขา
ไม่ยังหันหลัง เงินไล่บ่
สิบสี่ผมมียังเขาก็ไปแต่กลางเว้น
มาขายแก้เด้อ
ผู้ที่เขายุ่มแม่จังหน่อยมาไหลสด ห้าสิบนาที
มัน
เกิดไปแล้วแหละ
อืม
นอนตื้อนุ
ไหลต้น นั้นเลย
ตอนหัวซักกันมา
นอนตื้อนุเดี๋ยวมึงเขาที่ไหน ถ้าอึดยังแต่บ้าน เออเหมือนเรากระบุกนั่นแหละแต่มันน้อย ผมกิน
มันไหนยังกิน
เขาบอก เขาบริกินเขา
บ่กินถึงเมื่อยเลย
กินนิดนึงนะกินสองสามคำแล้วก็เดี๋ยวมันบ่อยาก
วิบอกก็ได้ บ้าเขาจ้างมาหุงกินคือกินข้าวบ่ได้ ดีกว่า
แม่น
เขาเนี้ยไม่อยาก
กินมันก็เลยนั่นน่ะเออ
ข้าวเหนียวมันตึงไว้ผม
กระเพาะ
โอ้มันกระเป๋าเป็นอยู่ เออมกคิ้วมัน สองคนน่ะมัน
โอ้เสียดายบังหาเบิด
วันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ
โอ้เสียก่อนล้านบ่ทันใหญ่
ยังโดน
มอยนะ
ยังโดนอีก
หึ
เนาะ
ยังโดน
ล้านบ่ทันใหญ่ไม่เสีย
จะอยากจะบ่เท่าฮะ
ไปก่อน
เออ มันยังโดนนะโอ้ยเศร้าแน่นอน
นั่นนี่ยังมือมือนี่
มืออื่นใช่มืออื่นสิบสามสิบสอง
นี่ก็มือมือหนึ่งนี่ก็แม่งโอ้แป๊บเดียวนะนี่
มันหอดแต่ว่ามัน
มกคิ้วรอเลย
ยังมืออื่นมือสุดท้ายเนาะ
คือหก
ฮะ
เขาว่าผมมองไม่รู้
แต่ก่อนนะว่ามีคือจังมาเข้าอันนั้นเลย
เขาเกิดว่า
อืมนี่มันเขาอยู่เดือดว่าที่ไหน
ยัดผมบอกก่อน
กูได้ยินว่าเขาติดโควิดไล่ประเทศ
เขาพูดดีกีฬานี่มึง
ทำไมมึงแม่
มันติดผักเสียจะเยอะ
มึงจะจ้าบ่ทอมคิ้ว
เนื้อแบบนั่นแหละ
บ่มันบ่ทอมคิ้ว
บ้านเขาก็มีวะ
ฮะ เนี่ยมันอาจจะบ่มี
มึงก็ติดเลย
บอกไปเลย
ไม่ได้ติดโควิด
คนกำลังคนกำลังว่า
ให้ใช้วงว่าอยากบอกนะ ม่วงมันบ่ตั้ม
โอ้ ได้มากูเบิ่งตั้มตัว
คุยบอกอะไรหง
ยังบ่แตก
ตั้มปลาแดกแซ่บก็ม่วงอีแวะ
อืม
นางเอกมันยังแจงโต้อยู่ มะนาอะไรลอย
ว่าเพิ่นไปเล่นไพ่เพิ่นได้เงินเลยเด้นี่
เยี่ยมเลยนี่กู
ขี่ไม่เองเนาะ
ถ้าจะกินผู้เดียว ป้อนใส่ป้อนใส่
อมมือ จะมาอมมือ
พี่นานี่คิดว่าตรงไหนตรงมีบุญ โควิดยังกระตามตรงนี้ คิดว่า
เปิดแล้วห้องมวยยังมีลำวง
มีเหรอคือจะว่าเขางูนะ
เอาบ่ให้ตั้งประกาศประวัติว่าอยู่นี่อยู่
เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่โควิดนี่เขาบ่อยากนะ
เพราะว่าอัน อาจารย์เปิดกฎระเบียบออกมาอ่านว่า
แต่ว่าถามว่าเป็นอย่างถ้าตัวเองดีที่สุด
เอามาทั้งเมืองแต่ว่า พันบาทนี่ เบี้ยนี่
ยังละพัน
เบี้ย
โอ้แพงฮะ
อันนี้พอซื้ออยู่บ้านกินนี่กลัวได้สามสี่ละ
อะไรจังวะ
ลังละพันบาทโอ้
กินอยู่นี่แล้วก็ไปซื้อไปกินอยู่พุ่น กินอยู่แล้วมันเมาแล้วก็ไปกินอยู่พุ่นจังน้อย
บ้าตอนนี้วางแผน
เอาแต่ว่ามันแพง
โอ้นี่เลย
เอาหาอยากไปเนาะ
นี่แต่จะถือไปน้ำโลดไม่เต้นอยู่หันแล้วก็ถือเบี้ยเขา
เขาบอกแล้วเขาแล้วตอนนี้
นะ
เราก็เมาแล้วซื้อแต่โต๊ะตั้งบ่ต้องกินหยังมีแต่เต้นอย่างเดียว
ก็ มันก็มันก็จะวางแหล้ว ในสีม่วง
ใจม่วง
กูไปปีนั้นอยู่เมืองใหม่ นี่ กูย่อเกือบกูกองข้อเขาเต็นอยู่ในอันบอนเขา เกือบนั่งตัวนี้แล้วเว้ยใส่ไปมันโต้นแก่เด้
ด้านสุขภาพบ่ไหวกูก็ดิ หักตั้งแผนไว้นี่แต่สิบสามเนาะ สิไปกูมือจนฮอดสิบแปดห้ามือ ก็เร่งขึ้นเลย
อืม
เจ็บขนาด
เงินมีเท่าไหร่
ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยเพราะว่า ตั้งเป้าไว้ว่า
เป็นงานเมื่อไหร่
ปีหนึ่งเล่นเทื่อหนึ่งเฮาบ่ได้กินกูมือบ่ได้กินซ้ำเบื่อ
สุดแต่สุด
สงกรานต์เราขอเล่นจักห้ามื้อสอนครับ แบบบัวใต้ดินโลดเล่นมันสุดๆโลดแล้วก็
เนี่ยเลย
หลังสงกรานต์ปุ๊บแล้วก็หยุดเฮ็ดเวียก ใช้ชีวิตหาเวียกเฮ็ดเวียกหาเงินสิขึ้นมาอยู่เวียง
อืม
เจ็บปวดที่มือตา
ไปบ่
ฮะ
สดามึงก็ไป
โอ้จะไปทายอย่าง
หาขาหาคายอยู่แล้ว
ปีหนึ่งจะเรื่องเอาบ่
กระทึกไปแล้วบาทนะฮะ
ลงมาเฮงลงมาเท่านึง
อืม มันว่าไม่ยาบาทหนึ่ง ถ้าน้ำมันบ่แพงหันใครอยู่ดอกไม่เลิกก็ได้ เอารถเขาเอง
อันนี้น้ำมันขึ้นบ่มีว่าสิดก
มันลกแล้วของสงครามมันเดือ
เขาติดตามเลยที่ขานี่
ที่ด้านยัง
ติดตามตัวของสงขลา
สงครามมันเลิกมันก็เลิก
เบื้องบ่มึงอ่ะ
นั่นไงแต่ก่อนต้นขึ้นใหม่
บ่เบื้องก็
เศร้าเดี๋ยวจะเศร้าจะยั่งบ่จักตอนนี้ เออ หากันนี่
เห็นอยู่หรอกในเพจยังเห็นแล้วก็เลื่อนผ่านมันบ่จักสิเบิ่งจักเทื่อ ก็ บ่ปานใด อยากบ่อยากแกอยู่เข่งกับบ่ชนะอยู่แล้วความหมาย
กำลังภาคเขาแล้วหันแม่ง แม่บริเวณนั่นแกไปใต้
นี่
จังหน่อยก็ผู้ใหญ่
โอ้มอนี่ว่าด้วยแน่
รัสเซียแต่ว่า
เอาเบิ่งตามเจ้าติดตามข่าวมาเราจะคอยฟังเบิ่ง
บริเวณก็จะไล่มัน
บ่ได้ติดตามนะเดี๋ยวนี้
แฉะไปนี่ แฉะ
กินนะ มันบ่อยาก ว่าสลากไปอยู่เวียงมื้อนี้
อืมกับกูจะเอาไปกับงานเงินอยู่
มันยังอยู่บ้านอะไรจะเสียยังเนาะ
อืม
ไทยว่องเหรอ
ไปหาสงสารหาเงินหน่อยนะไปสี่ห้าไปไปดี แล้วเจอกับวันที่ห้าเบิ่งคือเครื่องแล้วก็ ไล่สดขายทั้งเพจเด้อพี่น้อง ผู้ใดเป็น เอฟ ซี คอยในบ้านเฮาก็ซื้อซอยเด้อ ซอยทำมาหากินนะ บ่สักสิไปนั่งขายบางใหม่คือเก่ามันแล้วแต่ก่อนออกจากคุกใหม่ๆปีสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเขาไปนั่งขายบางใหม่ในอยู่เวียงแบบว่าเขาไปซื้อบางใหม่เองอยู่ตามสวนแล้วมานั่งขายเป็นบางนัดเป็นบางใหม่ตามฤดูเป็นบางนัดบอหมักพุกหมักสุโบนี่แล้วก็หมักมังกรนี่ต่างๆใส่ท้ายรถนั่งขายอยู่หน้าตลาดเขตนี่ต้องโดกนี่แต่ก่อนถ้าบ่ได้ก็เห็นก็สิจื้อเขาได้ดอก เป็นปีแล้วไปเห็นอยู่
โอ้เบิ่งบ่ม่วนเดี๋ยวเห็นบ่
มันก็ได้เนาะ
มาเพราะอะไรเพราะอะไรกิน เอาพี่น้องการกินกันสิประมาณนี้เนาะสุดท้ายขอขอบใจพี่ทุกคน เดี๋ยวสิกินสมต่อกับทีมงานมาเนี่ย เดี๋ยวจะได้สิทายเบิ่งอีกเดือนหนึ่งตอนกินสม บ๊ายบายดีบ๊ายบายอันนี้บ๊ายบายเบิ่ง
บ๊ายบาย
วันนี้ก็แย่แห้งเลยพี่น้องเลย ติดโควิด
ติดโควิดโอ้ยเบาไปเลย
<laughs> พอยอยรู้เหตุรู้ได้เขาดูใครไก่สีใต้เลยเด้อ บอกมันเบิ่งตบวนเบิ่ง บักน้องชายว่าสิ
ตั้งหลังได้
มึงอย่ามึงอย่าเกาว่าสิ
ตั้งแต่เต้า
กูอายมึงไหน
เอ้ยตั้งแต่ผู้แม่
เอา บอกแบบครึ่งครั้งที กูอายมึงไหน
อะไรอะไร
กูอนามัยมึงไหนจะหน่อยดิ
อะไรอะไร
กูอนามัยมึงไหนวะสิ
บ่แม่น
จะได้มึงเก็บวะสิ
อะไร
กูอายมึงไหนวะสิ
อะไรอะไรบ่แม่น
กูอนามัยมึงไหน
อะไรนั่นแม่อะไร
หอมแก้มมันมันบอกบ่ฟัง หอมแก้มมันมันบอกบ่ฟัง มึงหันหอมแก้มมันมัน หอมแก้มมัน
เลย
ให้มันหอมเนี่ย ให้มันหอมเนี่ย ให้ให้หอมให้มันหอมเนี่ยมุน ดมกดขี้มันดมกดขี้มันมันบอกว่าหอมแก้มดมกดขี้มัน มึงนี่บอกได้ได้กระเหตุเฮ้ย บอกสิบักน้องชายว่ามัน
ได้
จะได้กูสิดมกดขี้มึงไงวะสิ
ใจจำดินดีมาดมมาดม ดม。